สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Navy Time ครับเช้าวันนี้ติดตามเรื่องของกองทัพเรือ ผมมีประเด็นหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจกับการแถลงข่าวการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ไม่ผ่านศุลกากรคุณผู้ฟังแล้วก็รวมไปถึงเรือกีบเพลายาวอีกหนึ่งลำด้วยนั่นหมายความว่าในบริเวณพื้นที่ของนรข.เขตอุบลราชธานียังมีการลักลอบการทำผิดกฎหมายกันอยู่ วันนี้ผู้ที่จะมาให้คำตอบแล้วก็ไขข้อข้องใจในประเด็นเรื่องของการแถลงข่าวการตรวจยึดในครั้งนี้จะเป็นใครไม่ได้นะครับนั่นก็คือท่านผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีท่านนาวาเอกวรรณะเกื้อทิพย์ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผบ.ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับท่านผบ.ครับเมื่อวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมามีการแถลงข่าวการตรวจยึดเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้การฮะ
ครับช่วงวันที่3ถึงที่5อย่างที่ทุกคนได้ทราบไปแล้วนะครับ
ครับ
เป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ
อืม
นี้ทางผู้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยได้นำรถจักรยานยนต์จำนวน4คันครับ
ครับ
ขนข้ามแดนก็คือจะขนไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับก็คือรถจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ฝั่งไทยถูกต้องใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็คือปกติมีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์
ครับ ครับ
ลักลอบขนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
โดยไม่ผ่านพิธีทางศุลกากร
ครับ
บางครั้งรถที่ได้มาก็มาจากการขโมยมาจากการ
อืม
รับจำนำแล้วหลุดจำนำหรือรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับขนไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยไม่ผ่านพิธีทางศุลกากรนะครับ
ครับ ครับ ครับก็คือเป็นการลักลอบก็คือที่สันนิษฐานได้ที่ท่านผบ.สันนิษฐานก็คืออาจจะเป็นรถที่ถูกลักขโมยมา
มีทั้งขโมยมา
ครับ
แล้วก็ครั้งนี้ คาดว่าน่าจะทำเป็นกระบวนการซึ่งผมให้ตรวจสอบ
ครับ
ใน ทางลับอยู่นะครับก็คือคร่าวๆรถเป็นรถใหม่3คันนะครับรถเป็นรถประมาณป้ายแดงเลยจำนวน3คัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการทำประกันไว้ผู้ครอบครองเนี่ยได้โทรไปสอบถามเขาไม่รู้เรื่องว่า เขาได้ซื้อรถตอนไหนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ซื้อผู้ที่ครอบครองรถรายชื่อครอบครองรถ
อ๋อ ครับ
จำนวน3คันนี่คือรถใหม่รถยามาฮ่า2คันฮอนด้า1คันเนี่ยเป็นรถสภาพใหม่กิ๊บเลยครับใหม่เป็นป้ายแดงเลยครับ
ครับ แต่ไม่มีคนครอบครอง
รายชื่อคนครอบครองเนี่ยคนหนึ่งที่จำได้คืออยู่สุราษฎร์ธานีได้โทรไปสอบถามเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องในการครอบครองรถครับ
อ๋อครับถ้าอย่างนี้อย่างที่ท่านผบ.บอกอาจจะเป็นขบวนการ
ก็คือสันนิษฐานว่ารถได้ เอาเอกสารของคนที่ไม่รู้ตัวเนี่ยมาซื้อรถแล้วก็ทำประกันไว้ครับเพราะว่า
ครับ
รถเนี่ยมีประกันทุกคัน
อื
มีประกันทุกคันครับ
ม ครับ
แล้วก็รถยังไม่ได้แจ้งหายยังไม่ได้แจ้งอะไร
ครับ
คาดว่าเมื่อสามารถลอบส่งข้ามไปได้ก็จะแจ้งหายแล้วก็ไปเบิกเงินกับบริษัทประกัน
ครับ
ก็คือคนที่ทำเป็นกระบวนการเนี่ยคือขายรถเถื่อนได้แล้วก็ไปเบิกประกันได้ด้วยครับโดยที่ผู้ครอบครองเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวจริงโดยที่เขาไม่รู้เรื่องครับ
อืมครับผมพอจะเข้าใจแล้วจะ
แล้วก็มีคันหนึ่งที่เป็นรถ PCX นะครับก็มูลค่าซื้อกันก็แสนกว่าบาทอ่ะคันนี้คิดว่าน่าจะขโมยมาหรือหลุดจำนำมาครับซึ่งเจ้าของตัวจริงสมมติว่าขโมยมาก็ต้องผ่อนต้องอะไรกับ
ครับ โอ้ ครับ ครับ
ทางไฟแนนซ์โดยผ่อนกุญแจหรือว่าผ่อนลมผ่อนอะไรไปโดยที่รถเขาได้ถูกขโมยแล้วก็นำส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านข้ามแดนไปแล้วไม่สามารถเอากลับมาได้แล้วก็ยังต้องรับผิดชอบภาระหนี้สินอีกด้วยครับ
ท่านผบครับแล้วอย่างนี้เราสามารถที่จะควบคุมคนที่ลักพาในเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับหรือว่าตรวจได้เฉพาะยึดได้เฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นฮะ
คือพฤติกรรมเขาเนี่ยทางเรือที่เราจับได้เนี่ยเรือจะมาจากฝั่งลาวเลยก็ทำเป็นกระบวนการน่ะ
ครับ
คือคนลาวขับเรือมาจากฝั่งลาวเพื่อมารับส่วนจักรยานยนต์เนี่ยมีคนทางฝั่งไทยเนี่ยนำมา ส่งตามจุดต่างๆที่นัดหมายไว้
อืม ครับ
คือมาปุ๊บถ้าเกิดรถจักรยานยนต์เนี่ยสามารถขึ้นเรือได้ภายใน5 นาทีเขาก็หายไปเลยเราก็หมดสิทธิ์แล้ว หมดสิทธิ์ที่จะจับเขาแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องซุ่มอยู่ในระยะไกลเพราะว่าจุดขึ้นลงเนี่ยมันจะเป็นที่โล่งคือเจ้าหน้าที่เราก็ต้องไปซุ่มอยู่ตามป่าละเมาะซึ่งมันก็ระยะประมาณ
อ๋อครับ
100-200 เมตร
ครับ
เพื่อไม่ให้เขาเห็นนะ
ครับ
ทีนี้พอเราเห็นชัดในพฤติกรรมว่าขนลงเรืออย่างเช่นเคสนี้คือขนลงเรือไปแล้วเราก็จะแสดงตัวพอเราแสดงตัวกว่าจะมาถึงจุดที่เรือเขาก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่แล้วก็ หลบหนีไปเลยไม่ได้ผู้ต้องหาส่วนคนที่มาจากฝั่งลาวก็กระโดดลงน้ำว่ายน้ำหนีไปครับ
ครับ อืม ครับ ครับด้วยเพราะเขามีการวางแผนไว้อยู่แล้วนะฮะท่านผู้การ
ทำกันแป๊บเดียวอ่ะประมาณ 4-5 นาทีขนาดว่ารถยนต์นะรถยนต์ลองนึกสภาพดูว่ารถยนต์เนี่ยรถยนต์1คันเนี่ย
ครับ ครับ
เอาเรือเล็กๆ2ลำมาเทียบกันแล้วก็สามารถขนรถยนต์ข้ามไปได้ภายใน5 นาทีครับความสามารถพิเศษอ่ะคือเผลอไม่ได้ถ้าเผลอปุ๊บก็คือเสร็จเลยครับ
ครับท่านผบครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพูดถึงการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ตรวจค้นเหตุการณ์แบบนี้ยาเสพติดล่ะครับผมเชื่อพี่น้องประชาชนหลายๆคนอยากจะสอบถามเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ของนรขเขตอุบลราชธานีเป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ยาเสพติดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายหลักๆของ
ครับ
หน่วยเราเลยนอกเหนือจาก
อืม
รถยนต์และจักรยานยนต์
ครับ
ยาเสพติดนี่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเส้นทางการขนยาเสพติดมาจากแหล่งผลิตข้ามแม่น้ำโขงเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ
แล้วโทษของยาเสพติดนะทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
ครับ
คนที่ติดยาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องยังฆ่าได้เลยโทษ
อืม
ดูในปัจจุบันตามภาพข่าวปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยมันโทษมหันต์โทษร้ายแรงมาก
ครับ ครับท่านผบ.วางนโยบายหลักๆสำคัญคือเรื่องของยาเสพติดเลยอันดับแรก
ครับ ถูกต้องครับก็คือยาเสพติดอันดับหนึ่งรถยนต์รถจักรยานยนต์อันดับสองแล้วก็มีวัวควายที่ขนข้ามแดนนะครับ
ครับ อืม
ข้ามจากฝั่งเราไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
เขาระบุเฉพาะตัวเมียแล้วก็ขนไปขายเนี่ยเขาได้ขายได้ราคาแพงมาก คือทุกอย่างกฎหมายที่เราดูแลอยู่นอกจากภารกิจป้องกันประเทศแล้วก็ยาเสพติดของผิดกฎหมายพวกนี้ที่เราเน้นย้ำและผู้บังคับบัญชาได้เน้นย้ำมาตลอดครับ
อืม ครับท่านครับ พูดถึง การลาดตระเวนการดูแลพี่น้องประชาชนในหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีบางครั้งก็มีความเสี่ยงท่านมีนโยบายในการดูแลกำลังพลหรือว่ามีเรื่องกับการกำชับกำลังพลในการดูแลพี่น้องในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ครับก่อนที่จะไปประเด็นนั้นนะครับขอสรุปการจับกุมคดียาเสพติด
ครับ
ในพื้นที่นะครับของกลางเนี่ย
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจับได้ประมาณ11ล้านเม็ดนะครับโดยนรข.
โอ้ ครับ
จากหน่วยต่างๆตั้งแต่เชียงรายหนองคายนครพนมมาถึงอุบลราชธานีนะครับนรข.4
ครับ
เขตเนี่ย จับยาบ้าได้11ล้านเม็ดนะครับเคสของนรข.เขตอุบลเนี่ยได้1ล้านกว่าเม็ดนะครับ
อืม ครับ
ครั้งเดียวนะครับครั้งเดียว
ครับ
เนี่ยเคสใหญ่สุดก็ล้านกว่าเม็ดนะครับ
ครับ
1,914,000 เม็ดครับ
ครับ
แล้วก็มี600,000 500,000 200,000 400,000 อย่างเงี้ย
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ย ประมาณ11ล้านเม็ดนะครับ
อืม
ลองคิดดูว่าถ้ามันหลุดรอดเข้าไปในพื้นที่ชั้นในแล้วก็ไปแพร่ระบาดให้กับลูกหลานพี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยมันจะเสียหายขนาดไหนครับ
ครับ
เราก็เป็นด่านแรกที่ทำการสกัดเบื้องต้นได้นะครับ
ครับ
ส่วนนโยบายในการวางกำลังเนี่ยเนื่องจากว่า เขตรับผิดชอบของนรข.เขตอุบลเนี่ยตั้งแต่ เขมราฐจนถึงโขงเจียมนะครับ
ครับ
ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ
ครับ
เรามี2สถานีเรือก็คือสถานีเรือเขมราฐ
อืม
แล้วก็สถานีเรือโขงเจียม
ครับ
ซึ่งมันจะอยู่ไกลกันพอสมควรนะครับ
ครับ
อันนี้ จากข้างบนลงมาเนี่ยจากนครพนมมามุกดาหารเนี่ยครับมันจะมีช่องว่างอยู่ช่วงชานุมานกับเขมราชช่วงนั้นเราก็เลยไปวางที่ทำการทางยุทธวิธีไว้3จุดนะครับเพื่อต่อระยะภาษาทหารเรือก็คือต่อระยะ
ครับ
ให้มัน cover ให้ได้ครบทุกพื้นที่ตามลำแม่น้ำโขงครับ
ครับ
คีประยะรักษาระยะในการที่จะให้ดูแลทั่วถึงตลอดลำแม่น้ำโขงนะครับ
ครับกำลังพลมีกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ใช่ไหมฮะท่านฮะ
ครับทุกคนเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็กำลังใจดีมาก
ครับ
ทางที่ทำการทางยุทธวิธีนะเพื่อไม่ให้กำลังพลอ่อนล้าเราก็จะมีสับเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะครับก็คือ7วันก็จัดกำลังพลไปเปลี่ยน1ครั้งนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีแพมีเรือนะครับแล้วก็ไปดูแล เยี่ยมเยียนเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็กำชับให้เข้มงวดในการดูแลพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ ท่านครับจากการที่ผมได้พูดคุยกับท่านเนี่ยแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้ฟังร่วมกันในวันนี้คงจะเห็นนะครับว่า ยาเสพติด รวมถึงการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายยังเกิดขึ้นในบ้านเมืองประเทศไทยเราอยู่ ท่านครับในฐานะที่คนฟังเรากันทั้งประเทศท่านมีอะไรอยากจะบอกไปถึงพี่น้องประชาชนกับการร่วมกันปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองทัพเรือในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายเหล่านี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนเชิญครับ
ก็ ขอฝากพี่น้องประชาชนทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตามตลอดริมแม่น้ำโขงหรือว่าพื้นที่ชั้นในนะครับบางครั้งเนี่ยเราได้เบาะแสจากพื้นที่ชั้นในก็สามารถต่อยอดไปถึงชายแดนได้นะครับก็ถ้ามีเบาะแสต่างๆเนี่ยขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่โดยเร็วแล้วก็ทันท่วงทีเพื่อจะได้ดำเนินการได้ทันเวลานะครับเดี๋ยวนี้ผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเปลี่ยนยุทธวิธีไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นการขน วัวควายไปข้ามแดนเนี่ยเมื่อมีการจับกุมบ่อยขึ้นผู้กระทำผิดก็ไปสร้างคอกควายไว้ที่ริมแม่น้ำโขงเมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจก็บอกว่ามาเลี้ยงเจ้าหน้าที่เผลอก็ขนลงเรือข้ามไปนะครับก็ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ขอให้เป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการโดยทันท่วงทีครับทางกำลังของเราขอเนี่ยพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงทำงานไม่มีวันหยุดนะครับ
ครับคุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังเราอยู่ในขณะนี้คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันนะครับว่าเราคงจะต้องร่วมกันเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญเป็นหูตาสับปะรดให้กับทุกๆฝ่ายแล้วก็โดยเฉพาะ ทุกๆพื้นที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตอุบลราชธานีท่านนาวาเอกวรรณะเกื้อทิพย์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณครับผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ